นั่น
อุ้ยก็มีแหล้วเนาะแนวมักค่อยเนาะ
เอ้ยเจ้าอย่าลืมเด้อคันพอคั้นส้มนั่นเอามาคั้น
ได้เลย
มีคนอยู่บ่น้อครับ
เอ้า มันไผล่ะ
คนบ่
โอ้ยนั่งเธอเลยนี่ก็คนละเนาะ
โอ้ยไปแนวใดมาแนวใดเนาะ
มาหาเลาะขายของครับ
โอ้มาขายของ
<laughs> ให้นั่งเอาหน่อยเด้อ
เอานั่งนั่งนั่ง
โอ้ยปวดขาแห้งเห็นพักกันเฮ็ดหยังนี่
ไลฟ์สดแล้ว
เว้ากับพี่กับน้องอยู่
แม่น
โอ้ก็อยู่บนไสเหรอ
รับพี่น้องนั่น
โอ้ <laughs> สวัสดีครับ
เจ้ามาขายของ
มาหาขายของ
ขายหยังล่ะ
สินค้าเจ้าอยู่ไสคือบ่เห็น
มีหลายแนวของโอ้ยอยู่รถครับอยู่รถ
อ๋อ
เอามาบ่ได้มันใหญ่
เจ้าดีเนาะเจ้าเป็นผู้ชายเจ้ากระโดดผู้จักทำมาหากินแหม
เมียจังฮัก
เออ สมมุติหยังนี่
สมมุติรายการที่ว่าที่มาจดขายของนี่ล่ะ
อ๋อ
เอาปืนเอาหยังมานำพร้อมเรียบร้อย
เอา
เอาพวกคอดปืนบัดนี้
เออสาเหตุพกปืนคือจังใดมาขาย
ถามลูกค้ากันลูกค้าบ่ซื้อก็จกปืนมาอ้างครับเพื่อลูกค้าสิเกรงใจครับ ถ้าบ่จังได้ไปเรียนไว้ใส่ในบ่สินค้ามีหลายแนวเด้ไปเลือกเมืองในอยู่รถหั่น
โอ้มีหลายอย่าง
มีหลายอย่างที่แน่ๆเต็มรถมอกอกเลย
โอ้มันมีแนวบ่ค่อยอยากได้บ่เนาะบัดนี้
เลือกมาไว้ใส่แน่มันจะจูจาหาเลนมามันจะบ่ยาก
อันแนวขายเจ้ามาขายหยังเนี่ยล่ะอ้าย
ขายอันโลงศพครับ
ว่าเอามาลอกขายจังได๋เดี๋ยวนี้
โอ้โลงศพเนี่ยมันเป็นของจำเป็นทุกคนต้องใช้ซื้อไว้เลยเวลาจูจาหาเลนมันจะบ่ยากครับเฮามักไล่ใดแบบใดกว้างส่ำใดยาวส่ำใดไปเลือกเอามีทุกขนาด
เคยมีบ่เคยได้ยิน
เออเคยได้ยินดอกเจ้าเก่าไว้ไสเจ้าโลแล
แกจะรถมาหาเลาะไข่มันเป็นจังซี่อยู่บ้านข่อยนั่นมีรถแทบทุกคน
เออ
ป่านนี้เขาเจ้าก็ออกไปขายของตลาดนัดเนาะผู้ใดก็ขายบักโม่ผู้นี้ก็ขายบักผลไม้โอ้ยมันละเฮ็ดคือกันหมดบ้านหมดเมืองไปก็เลยคิดแปลกๆสนุก
เออ
แกลงมาขายมันก็ท่านมีผู้เฮ็ดเนาะท่านได้ขายล่ะครับ
โอ้ย
มีแต่เขาด่าล่ะครับ
อันว่าเพิ่นสินค้านั่นแนวข่อยอยากได้เจ้าบ่มีบ่
เออ
จะได้หยังอยากได้หยังล่ะครับ
โอ้ยตอนนี้นั่นข่อยอยากได้รถ
อยากได้รถ
ไปแก้ขี้ยาง
โอ้อยากซื้อรถซะบ่
แม่น
โอ้ยห้วยอันว่าพื้นผมนี่ขายรถมาตั้งแต่อายุ20กว่าๆพุ่นเด้20กว่าปีแล้วขายรถหั่น
เออ
นายหน้านายหลังนี่ข่อยหมดอยากได้รุ่นใดแบบใดเดี๋ยวนี้ข่อย สังกัดอยู่กับ3บริษัท4บริษัทดังๆ
ป๊าด
เจ้าอยากได้รุ่นใด
อ๋อ
เออ
เจ้าอยากเข้าไปในเต็นท์เจ้าบ่ต้องเข้าไปทางบริษัทเขา
เออ
โอ้
เขาขายแบบไม่ดอกซุมื้อนี้
เออเอาขายจังไดล่ะอ้าย
โอ้ยขายทางโทรศัพท์นี่แหละครับมึง
เออ
เอ้ยบ่ได้เอานอนลงมาเนาะ
เออ
ชั่วน่ะ
เออเออเออ
ไอแพ็คข่อยน่ะบักใหญ่เลย
โอ
โอ้
เบิ่งรถเบิ่งรถ
้
ที่เขามาในขายในเต็นท์มันเป็นรถรุ่นเก่าเขาผลิตโดนแล้ว
อืม
อืมมีโปรถูกๆบ่อ้าย
มีโปรนี่ก็มีเดี๋ยวก็สิเว้าสู่ฟัง
เออเออเออ
คันเฮาซื้อที่นี่มันก็คือมันลั่นออกมาจากบริษัทเขาแล้วผลิตแล้วใหม่ๆนี่แหมเขาสิโซ่ออกมาเลย
อืม โอ้
บริษัทนี่เขาแก้มาตักษาได้แล้ว
บ่
อืม
เพราะฉะนั้นเขาซื้อกันทางนี้เดี๋ยวนี้
เออซื้อกันจังว่าจังได
จะเปิดมึงรถจะมักรุ่นไหนรุ่นใดบอกข่อย
เออ
กิมบ่เลยมักรุ่นใด
เออ
สีใด
เออ
เออ
เดี๋ยวนี้ช่วงปีใหม่แห่งมีโป
เออมีโปรพิเศษ
อืม
รกปก
เออ
โอ้
<laughs> โปรลกปก
โปรถูกโปรแพงโปรรุ่นกลางแล้วแต่เฮาสิเลือกเอาตามกำลังเงินเฮา
เออเอาจังซี่ซะข้อยสิเอาโปรถูก
เออ
มักโปรถูกบ่
จ้า
ได้เลยเสี่ยวมาหยังกับรถหั่น
อืม แต่ว่าข้อยสิเอามาบรรทุกแก่ยางไปขาย
โอ้แก้ขี้ยางโปรถูกนี่ได้เลยเพราะว่าปีใหม่นี่เขาสิขายออก โละของเก่าเอาของใหม่เข้ามา
โอ
อ๋อ้
โป้รถูกครับ
เออ
เลือกเลยมักคันใด
มีรุ่นใดแน่ล่ะ
นี่แหละค่อยมักสีแดง
สีใด มักสีแดงถึง
ถือกระแพงเอาสีแดงไว้ก่อน
เออ
อืม
โอ้ได้เลยได้เลย
จ้า
สีแดงเนาะ
แม่น
ยี่ห้อนี่
เออ
ใช่
เครื่องรุ่นนี้ 3,500 ครับเครื่องนึงนี่
3,500อ๋อ
ถูกเลยราคาถูก
พวงมาลัย
เออคือ เออเออเออ
พาวเวอร์อยู่บ่
เออแม่น
จังซี่ผมจะบอกสู่ฟังครับ
เออ
มักรุ่นนี้แม่นบ่
แม่น
แม่น
รุ่นนี้สีนี้เนาะสีแดงเนาะ
นี่ล่ะ เออ
แม่น
สีแดงมักรุ่นนี้
เออ
เปิดรุ่นนี้ มันเป็นจังซี่ครับ รุ่นนี้หันพวงมาลัยต้องได้ซื้อใส่ครับ รุ่นนี้บ่มีพวงมาลัยครับ ถ้าก็ซื้อพวงมาลัยใส่ก็ครับได้เลย
เออ เอาแล้วพวงมาลัยขายจังได๋ซั่น
พวงมาลัยนี่ก็บ่แพงครับนี่ power นี่ก็ประมาณ7-8 พันนี่แหละ
โอ้7-8
ซื้อใส่แล้วเนาะพวงมาลัยเอารุ่นนี้เนาะ
อืม
นี่พวงมาลัย power
เออแล้วล้อล่ะล้อแม็กอยู่บ่
เออ เออ
เฮ้ยล้อนี่ล้อก็ต้องซื้อใส่อีกด้วยครับ
ฮะ
ต้องซื้อใส่ครับโปรรุ่นนี้บ่มีล้อครับ
อุ้ยมันแม่นบ่ยาย
เออ
เอามันโปรนี่แหละเขาว่าโปรราคาถูกเนาะมันก็ธรรมดาเขาซื้อล้อใส่มันก็ดีได้ล่ะเขาได้เลือกว่าเขาจะมักรุ่นใด
อืม
<laughs> ตกลงเอา มันมีล้อหน้าให้อยู่สองล้อลืมบอก
ไปสองล้อ
ซื้อใส่ ได้แต่สองล้อหลังเจ้าต้องซื้อใส่ <laughs> โอ้มันคุ้มได้
คุ้มจังใดได้ล้อหน้าสองล้อ
โอ้มันก็ถือกเนาะเจ้าก็ซื้อล้อใส่ก็เอ้ยไปกี่บาทเอาเว้ยเงินก็ไหลผู้นั้นก็ทองก็ไหลเว้ยเว้ยเว้ยอย่าไปย่างผู้เดียวเด้
เออแม่น
เป็นหยัง
โอ้ยมันเขาออกข้าวออกข้าวอยู่ย่านเด้พวกใส่ทองนี่
แม่น เสี่ยงได้นี่
ข่อยยังบ่กล้าใส่เลยเนาะทองข่อยมันมีปัญหาทองข่อยมันลอกข่อยเลยบ่เอามานำ
อันนี้นี่ที่ข่อยใส่นี่
เออ
ข่อยทองสูตรคูณบ่ได้
เอออย่างนั้นแหละ
เออ
โอ้ยเนาะ
จำบ่ได้
โอ้ ตกลงเอาล้อไปนี่เลือกไปนี่ล้อนี่
นี่เนาะข่อยก็เคย เห็นแต่เขามีมาเป็นคันโลด
เออ
เอาคันนั้นก็ต้องเลือกโปรอื่นล่ะครับโปรนี่มันก็ต้องซื้อใส่คือผมว่าเนี่ยละซื้อพวงมาลัยใส่แล้วก็ซื้อล้อหลังใส่แล้วก็ แนวอื่นมันก็มีอยู่หั่นนะ
โอ้ยข่อยรู้สึกว่าสิบ่อยากได้แหละโปรถูกนี่หั่นเอาโปรแพงมาดูมันมีเสนออยู่บ่เจ้ามี
โอ้ยโปรแพงนี่มัน
ได้ครบเบิดบ่ทั้งล้อทั้งพวงมาลัยนู่นนี่นั่นครบบ่
เออมันก็ครบอยู่ครับแต่ว่าอันมันแพงไดสู้ไหวบ่
โอ้ยคันแพงแล้วเจ้าเอามาขายเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
ราคาสูงมันแพงซั่น
โอ้ เออก็ว่าซั่นได้แหม
เออมันราคาสูงได
เออ
วันนี้คันนั้น ซื้อล้อหลังใส่แล้วซื้อพวงมาลัยใส่แล้วมันก็ใส่ได้ เออมันคุ้ม
มันใส่ไปซักผ้าล้างจานได้บ่ล่ะ
มันก็บ่ได้แล้วเนาะ โอ้ยมันบ่ใส่คนละใส่เนาะ จะเว้าสู่ฟังบัดนี้
เออ
คันบ่มักรุ่นนี้
เออ
มันมีรุ่นใหม่ออกมาหรือเจ้าสิมักแบบรถ AI
เป็นจังไดรถ AI
มันสิไออยู่ตลอดเลย สิบอกเด้อ บ่ต้องไปจ้างยากอันคนขับรถ
เออ
ระบบใหม่นี่เจ้าขึ้นไปเจ้าบอกมันเลย
เออ
บ่ได้ขับยาก
สิไปไสบอกมันโลด
โอ้
ไปลงพุ่นเด้อครับ
ลงใส่ล่ะ
บึงกาฬว่าซั่น
เออ
มันพาไปเลย มันก็จอดเอง
เออ
ทางถนนโล่งมันก็ไปเองไวเอง
เออ
รถหลายมันก็เบรกเองชะลอเอง
เออ
มันฮู้จักความคือหยังนี่
อ๋อ
แล้วบัดนี้มันจ่ายงวดเองอยู่บ่
เออ
จ่ายงวดเองโอ้ยก็บ่จ่ายแล้วเนาะโอ้ยหาเว้า จ่ายงวดเองได้
เอ้าแต่อันอื่นมันก็ยังอัน
เฮ็ดเองเบิดเนาะ
เฮ็ดเองเนาะ
แม่น
เออมันก็เก่งเองเขาก็ออกแบบมาให้เก่งเองเนาะพวกนั้นเนาะเอออันงวดนี่ก็เขาก็บ่ได้ออกแบบมาแล้วเนาะหมู่เจ้าก็ต้องจ่ายเองให้ตัวงวด
เออ
โอ้ยให้รถจ่ายงวดให้มันนี่แหม
โปรเท่าใดซั่นนั้น
โอ้อันนี้รู้สึกโอ้ยบ่ทันได้ข่อยทันได้ไปเมืองรายละเอียดมันออกมาใหม่เนาะ
บ่
ออกมาเมื่อคืนนี่แหม เจ้าขึ้นไปนั่งปั๊บนี่เว้ย มันสิเหาะเวินไปแล้วรถติดก็เหาะได้อีกต่างหากเด้
มันคือรถเครื่องบินบ่แล้วจังได๋
โอ้ยรถบินได้ ถนนโล่งก็ลงมาแล่น
เออ
ถนนเดินรถติดก็หัวเวินเลย
โอ้โธ
โอ้ยมันได้ทันสมัยแต่ซุมื้อนี่บ่ได้ใช้น้ำมันพร้อม
เออ
เออรถไฟฟ้าเด้
เอาบ่ยายเจ้าเอาบ่
แต่ว่าถ้ามื้อใดบ่แดดก็จอดไว้หั่นซะก่อน
โอ้ต้องใช้แสงแดด
เออไปบ่ได้
เอารถ
โอ้ย
รถแสงอาทิตย์บ่
รถไฟฟ้า
อ๋อ
เออรถไฟฟ้า
อ๋อ
สรุปแล้วว่ารถอันพวกยุคใหม่นี่ มันเฮ็ดได้หมดสู่แนวครับ เออ มันจะรู้หมดเพราะว่ามันมีอันเซ็นเซอร์ทางหน้ามาได้ มันจะรู้เลยว่าไอ้มีหยังกีดขวางทางหน้าเออมันเบรก
เออ
ถ้ามันโล่งมันก็เร่ง
อ๋อ
แล้วมันแล่นตามหยังหมู่เจ้าว่ามันแล่นตาม GPS มันมีอยู่แล้วในคอมพิวเตอร์เขาหั่น เออมันเลยเก่งแท้ ผัว AI เมีย AI เขาก็เฮ็ดออกมาแล้ว
แม่น
เออแต่ว่าเขาว่าคำเตือนระยะไอดู เออ
เป็นหยัง
มันหลุด
สาเหตุที่บ่ให้เอาผัว AI นี่คือมันหลุด
เออมันหลุดดู เฮ้ยเอาตกลงสิได้ซื้อบ่ก็ลงนี่
เพราะว่าเจ้าเก็บไว้ใช้เองโลด
ค่อยคือสิบ่ได้ใช้ดอก